มาเริ่มกับแนวทางแรกกันเลยนะครับแนวทางนี้เป็นทางของเลขเด็ดเข้าตลอดบนล่างของอาจารย์ยุทธนาพารวยนะครับซึ่งงวดแล้วมาเลขเด่นบนล่างเลยนะครับ875ส่วน2ตัวจับคู่ก็มาชุด87มาบนตัวตรงเลยในงวดนี้ตามต่อเลยนะครับแนวทางของอาจารย์ยุทธนาพารวยให้เลขเด่นคือ435ส่วนเด่นสุดคือ4นะครับเด่นบน ตัวรองคือ3กับ4ส่วนเด่นล่างคือ8นะครับรอง6ส่วน2ตัวจับคู่มาได้ทั้งบนแล้วก็ล่างคือ35 43 49 89 18 28 62แล้วก็67ส่วน3ตัวคือ643 549แล้วก็489นะครับเป็นทางทั้งหมดของอาจารย์ยุทธนาพารวยนะครับ
กับเลขเรือดำน้ำนะคะของประเทศอินโดนีเซียค่ะที่สูญหาย ขาดการติดต่อตั้งแต่วันที่ 21 นะคะวันพุธที่ 21 เมษายนที่ผ่านมาค่ะขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นชุดตัวเลขเด่นนะคะ 402 ค่ะก็เป็นที่น่าจับตาจากเหตุการณ์ดังค่ะตัดเด่นก็ต้องมี 02 และก็ 53 นะคะและความลึกก็น่าสนใจอยู่เหมือนกันนะคะ838 เมตรนะคะ
แอดเปิลงวดนี้3ตัวบนเน้น738นะครับ738 739 769 038นะครับ039 069นะครับ งวดที่แล้วแอดเปิลก็ เข้า2ตัวบนนะครับ3ตัวก็มีนะครับท่านผู้ชม3ตัวบนเนี่ยถึง3งวดเลยสูตรนี้ แต่งวดที่แล้วเข้า2ตัวนะครับ เลขที่ได้มี70 2 3 6 8 9ตัวเน้นก็7แต่โดยส่วนตัวชอบ729นะครับเนี่ยมี729ไว้แววดองก็อุ่นใจแล้วนะครับ729 738 739นะครับ769 038 039และ069ขอบคุณแอดเปิลสำหรับข้อมูลด้วยนะครับ
มาดูที่เลขปลดหนี้นะคะ งวดวันที่ 2 พฤษภาคม 2564 นะคะ ชุดเลข 3 ตัวนะคะ ให้ไว้ 2 ชุดให้ 043 กับ 048 นะคะ ส่วนชุดเลข 2 ตัวล่างนะคะ ให้ไว้ที่ 91 92 96 นะคะ งวดนี้นะคะพอ เข้ามาช่วงปลายเทอมนะคะ ตัวเลขแนวทางนะคะแอดเชื่อเลยว่างวดนี้นะคะ จะมีตัวเลขแนวทางที่สมาชิกชอบกันเยอะตัวนะคะ เพราะว่างวดนี้นะคะ เลขที่มันมาตรงกับมาชนอาจารย์ดังหลายๆสูตรนะคะ มันตรงกันเยอะนะคะ โดยเฉพาะ 1881 นะคะ 9889 นะคะ ช่วงนี้นะคะ ตัวเลขสูงๆนะคะ อาจารย์จะให้มาเยอะนะคะ
ตามกันต่อชุดฟันธงของหนุ่มตาคีให้วิ่งบนมาที่7ตัวเดียวนะครับส่วน3ตัวชุดฟันธงชุดคู่โต๊ดนะครับ7ชุดคือ789ส่วนชุดเบิ้ลคือ272 727นะครับขออภัยแล้วก็757 787แล้วก็797ส่วนชุดรองคือ687 785 975เป็นหางทั้งหมดชุดฟันธงให้เน้นที่เลขเด่นนะครับของหนุ่มตาคีในงวดนี้นะครับเลขเด่นคือ7นะครับเด่นบนเท่านั้น
มากันที่ค่ะของเลขเด่นเจ๊ฟองเบียร์ฟันธงมาเลยค่ะงวดนี้ค่ะเข้า2แล้วก็85นะคะชุดเด่นจากเจ๊ฟองเบียร์เลขพารวยขอบคุณเจ้าของข้อมูลมากๆนะคะ
ต่อที่ชอบก็จัดไปนะคะ งวดของวันที่ 2 พฤษภาคม 64 นะคะ ชุดเลข 2 ตัวให้ไว้ที่ 49 40 59 50